หมอฟันคาเฟ่
กินกันเสร็จแล้วพวกเราไปไหนต่อดีอะ
อืมดูหนังกันไหม
เออดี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 
เออ ไปสิไปสิ
อ้าวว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 ้าว
ได้
อยากได้ยินคำนี้มานานแล้วไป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 เดี๋ยวไปเตรียมเสื่อก่อน
อ๋อจ่าจะเอาเสือไปทำไมอ่ะ
เอาเอาไปปูนั่งไง
อ๋อ
โอ้ยจ่าไม่ใช่หนังกลางแปลง
เอาเหรอเอางี้เว้ยพอจะถึงโรงหนังแกไม่ต้องเสียใจ
อ่า
เดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวเกรียบว่าวโอ้โห
เอางี้เดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
เอาไปไปไปเลยเลยรีบไปเลยรีบไป
เออเออรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เอารีบ
รีบไป
รีบไปรีบไป
เลยรีบเลยรีบเลย
เฮ้ยตอนนี้ตั๋วหนังอะสามสิบบาทหรือเปล่าวะ
โอ้ยจ่าสามสิบบาทได้แค่ตัวอย่างหนังมั้งเนี่ย
โอ้โหย
เอ้าอะไรวะแต่ก่อนก็ดูสามสิบบาทนะอ้าวแต่ไม่ได้ไปแล้วเนี่ยช้าแบบนี้ไม่ได้ไปกันแล้ว
อ่ะอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวหนูไปตามนะโอเคนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เอาเร็วเร็วเร็ว โอ้ยดัง
พวกผู้หญิงเนี่ยนะเข้าห้องน้ำช้าทุกคนเลยนะ
ไม่เหมือนผู้ชายอย่างพวกเรา
เออ
แป๊บเดียวเก็บเข้าที่ปุ๊บปุ๊บ
มาแล้วค่ะ
อ้าวไป
เออ
ไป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 กันดีกว่า
ไปไปไป
เออแล้วเดี๋ยวมานิต้าล่ะ
อ่ะก็เมื่อกี้นั่งอยู่นี่นี่ไม่เห็นเห็นเลย
ระหว่างรอเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวโอ้ยคนนั้นไม่ทันจะมาเลยไปสร้างปัญหาอีกคนหนึ่งแล้วไม่ต้องไปแล้วอยู่นี่แหละ
เออ
จ่าผมเป็นผู้ชายแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวครับผม
แป๊บเดียวนะ ไปรีบไปรีบมาเลยเร็ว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 
โอเค
อ่ะมาแล้วไปกันเลยค่ะไปกันยังไปกันยังไปกันยัง
เออไปไป
ไปเลยเหล่าพี่ตูนเพิ่งเดินไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้เอง
อ้าว
โอ้โห นี่ไงบอกแล้วว่าแป๊บเดียว
เอาไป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 
ไปเลยไหม
ไปกันเลยไหมไปกันเลยไหม
เออแป๊บนึงค่ะหนูขอตัวไปแปรงฟันนึงได้ปะเพิ่งกินชาเสร็จอ่ะ
จะไปแปรงทำไมจ่ายังไม่เคยแปรงฟันเลย
โอ
เฮ้ย้
ยจ่านี่ก็เกินไปแล้ว
โอ้ทำไมจ่าไม่แปรงฟันน่ะ
ก็มาเป็นฟันปลอมจะไปแปรงทำไมวะ
โอ้ต้องแปรง
ต้องแปรงไม่แปรงหรอก
ต้องแปรง
แปรง
ไม่แปรงไม่แปรงไม่แปรง
เอางี้เอางี้ไม่ต้องเถียงถามคุณหมอเลยดีกว่าแอะ
เฮ้
เฮ้
เฮ้ย
สวัสดีคร
สวัสดีครัับโอ้
บ สวัสดีครับ
ยหมอมา
เอาให้เคลียร์เลยดีกว่าคุณหมอเรื่องนี้ค่ะ
หมอมาอีกแล้วหมอมา จริงๆแล้วเนี่ยฟันปลอมมันต้องแปรงนะครับจ่าเพราะว่าจริงๆแล้วฟันปลอมเนี่ยถึงมันเป็นแค่ของปลอมนะครับแต่ว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยมันก็มีเศษอาหารติดถ้าเศษอาหารติดนานๆเนี่ยมันก็เป็นเชื้อโรคถูกไหมครับแล้วถ้าเกิดเราใส่ฟันปลอมโดยที่ไม่แปรงเลยอ่ะเชื้อโรคเนี่ยมันก็จะหมักหมมแล้วมันก็กลายเป็นกลิ่นปากอาจจะเกิดเป็นพวกเชื้อราได้นะครับ
อุ้ย
ฟันปลอมเนี่ยมันมีหลายชนิดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นทั้งปากเนี่ยเราก็จะทำเป็นแบบนี้
อ๋อ
อ่าเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นลักษณะเป็นอะคริลิกก็คือพลาสติกนั่นเองแต่ว่าถ้ามันจะมีฟันปลอมอีกชนิดนึงก็คือเป็นแบบนี้นะครับ
อ๋อ
แบบนี้ก็จะเป็นบางส่วนทั้งคู่เนี้ยก็คืออ่าถ้าเป็นแบบนี้ก็จะมีการสึกกร่อนใช่แต่ว่าถ้าแบบนี้การสึกกร่อนเนี่ยก็อาจจะน้อยกว่านะครับอ
อ๋อ
อืมแต่ก็ต้อืงแปรงทั้งคู่ใช่ไหมคะ
ม ใช่ครับต้องแปรงทั้งคู่นะครับวิธีทำความสะอาดของฟันปลอมนะครับก็อาจจะทำการใช้น้ำสบู่นะครับแล้วก็ใช้แปรงนี่นะครับขนแปรงนุ่มๆนะครับถูบริเวณที่เราใส่ฟันปลอมติดกับตัวเหงือก
เคลียร์ไหมจ่า
เกียร์
ไม่น่าละหืมกลิ่นมาถึงนี่
โอ้โห
ไม่ค่อยได้
อืม
ล้างมันยังไงคือใส่อย่างเดียวแช่น้ำแล้วใส่แช่น้ำแล้วใส่
ครับจะจะต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการดูแลใช่
อ่ะ เนี้ยสรุปตอนเนี้ยรู้เรื่องแล้วคุณหมอคะถ้าจะไปดูหนังกันไปด้วยกันไหมคะ
เออไปไหมคะ
ไปครับไป
เออ
เออไปเลย
ไปค่ะไปค่ะ
ไปครับไปครับ
ค่ะไปเลยค่ะไป
ไปค่ะ
เดี๋ยวคุณหมอขอตัวไปเก็บของก่อนนะครับ
ไปไปไป
เออคุณคุณเออ
คือหมอหมอ
เฮ้ยหมอหมอไปหมอไม่เก็บโอ้
โอ้ไม่ต้องปงต้องไปมาแล้ว
ไม่ได้ตายห่าเลยวันนี้
หมอเก็บของ
นั่งอยู่บ้าน